ผงอุตตปาทิยานำอุตตปาทิพัญญาอุตตปาทิริธาอุตตปาทิลาโลโกอุตตปาทิคันโทปานิคันตุสังอาเรยสันตันปาริญญาตันติเมพิกเวโปเพอาณาโนสุเตสุธรรมเนตุยาผงอุตตปาทิยานำอุตตปาทิพัญญาอุตตปาทิริธาอุตตปาทิลาโลโกอุตตปาทิคันโทเก้าเจ้าอุตตโยอาเรยสันตันติเมพิกเวโป उठा पारी आना उठा पारी पंजा उठा पारी रेचा उठा आनो को उठा पारी आन को पारी आन को कसको उठा यो आरिया भी तो ए ขุมอุอตปาธิญาณงอุตปาธิปัญญาโุตปาธิเวชาโุตปาธิานโอโอตปาธิตัโทปาิทังโทตตัอโยอริยสัจจันฑีเติเตเวโปเทอนันโตเตสุตัมเมสุจันขุมอุทตปาธิญาณงอุตปาธิปัญญาโอตปาธิเวชาโอตปาธิานโอโอตปาธิทังโทตตัโรโธอริยสัจจันตีเติ อุตปาทิญาณังอุตาิปันญาอุตปาิวิชาอุตาิรารโออุตปาฏิทัโอปิทองโนติโรโอริยสัจจัตติกาตอสันทิเบริขเวภูเอนุ โหราปาทิญาณังโหราปาทิปัญญาโหราปาทิวิชาอุราปาทิอาโลโปอุราปาทิตัมโภปริทานโนตาริโรโถอริยสัจจังสัจจิกันติเมธิตเวภุภะานุสตุ เมจากุงอุทภาที่ยานางอุทภาทีปัญญาอุทปาทีวิชาอุทปาทีอาโลโกอุทาาที่ทางโลซาบิโลธปาบิเดปาริปทาหาิยตัดันติเบิโตเว